สวัสดีครับ วันนี้ มีของดีมานำเสนออีกแล้วครับ เป็น ชุดมีด พร้อม กล่องไม้ เหมาะกับการเป็นของขวัญของฝากสำหรับ เชฟหรือ นักศึกษาที่เรียนด้านอาหารครับ ครับ มาดูกันนะครับ เปิดกล่องมาที่จริง เอ่อ มันจะมีซองเป็นพลาสติกอะไรอย่างนี้ แต่ผมแกะออกไปมัน ช้าที่จะแกะออกมาครับ ก็เลย แกะออกไปแล้ว ก่อนหน้านี้นะฮะ ที่จริงมันมีซองพลาสติกด้วย ข้างในก็จะมีการประทับ สัญลักษณ์ของทางผู้ผลิต หรือสำนักที่เป็น ช่างมีดนะฮะ อ่านไม่ออกครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น ครับ ตอนไปมาดูมีดกันนะครับ อันนี้จะวัดขนาดให้ดูคร่าวๆนะครับ มันมาเป็นชุดอย่างนี้เลยครับ ใบมีดเป็นโลหะ ผสมพิเศษ เอ็ม โอ วี นะฮะ แข็งแกร่งคมทนทานต้านสนิม ครับ ถูกตีขึ้นรูปด้วยงานร้อนดูได้จากผิวของ ใบมีดนะครับ อย่างเล่มเล็กสุดของเขาเนี่ย ใบมีดยาว หก นิ้วเศษๆหรือสิบ สิบหก เซนติเมตร ยาวรวมด้ามก็ สิบสอง นิ้วหรือ สามสิบ เซนนะครับ นะครับ แล้วก็เล่มถัดมาก็ จะใบมีดยาว เจ็ด นิ้วหรือ สิบแปด เซนติเมตรนะฮะ ยาวรวมก็ สิบสอง เซน สิบสอง นิ้วนิดๆ ฟุตนิดๆนะครับ หรือก็ สามสิบสอง เซนติเมตรครับ อันนี้ก็ถัดมาเป็น ใบมีดยาวประมาณ เจ็ด นิ้ว ถึงโคน ด้ามนะฮะ หรือ เอ่อ สิบ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ยาวรวมก็ สิบสอง นิ้วนิดๆ หรือ สามสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ มาหยิบขึ้นมาดูทีละเล่มเลยนะฮะ โอ้ อันนี้ รู้สึกว่าจะสวยมาก ผมรู้สึกว่ามันสวยตรงที่ด้ามด้วยนะฮะ เป็นไม้ ไม้โอ๊กนะฮะ ไม้โอ๊กลาย ขึ้นลายสวย ไม้โอ๊ก ไม้เนื้อแข็งฮะ ครับ คอมีดนี่เป็นโลหะ กัน กันการกัดกร่อนสึกหลอหรือผุฮะ นะฮะ ผิวของงานตีงานร้อนนะฮะ ครับ มีดพวกนี้ไม่ต้องสงสัยเรื่องความคมนะฮะ คมมาก คมทนครับ ดูผิวผิวใบมีดนะฮะ เป็นงานตีงานร้อน ไม้โอ๊ก คอมีดก็เป็นโลหะทุกเล่มครับ เป็นมีดใหม่ทั้งชุดครับ เพิ่งได้มา สวยครับ จับก็ถนัดมือเลยครับ อันนี้เขานิยมเอาเห็นบอกเอาไปหั่นผัก <laughs> ผักดีครับ นี่ฮะ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอ มีดชุดชุดแบบนี้ฮะ ซึ่งเหมาะแก่การเป็นของฝันของฝากหรือ นักศึกษาที่เรียนด้านการทำอาหารครับ ครับ ยังไงอย่าลืมกดถูกใจติดตาม หรือกด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี มีดหรือเรื่องราวต่างๆมานำเสนอต่อครับ จะได้รู้ว่ามีการเตือน ในการนำเสนอครั้งต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ